Work it harder, make it better, do it faster, makes us stronger more than ever. Hour after hour, work is never over. Work it harder, make it.
สวัสดีครับวันนี้ผมพามาเล่นเกม GTA TARO นะครับผม เป็นเซิร์ฟออนไลน์เซิร์ฟหนึ่งครับ เป็นเซิร์ฟของไทย นี่พามาเล่นนะครับผม เล่นยังไงเดี๋ยวเราจะสอนนะครับ ทั้งหมดเลย พื้นฐานอะไรมากมายนะเข้าใจ แหมร้องทำไมเนี่ย ขั้นตอนแรกถ้าเรามีรถนะ เราพิมพ์นี่เลย V คอมาก่อนเลย รถไม่มาใช่ไหม โอ้รถไม่มาวะกว่าจะมาไอสัตว์เอ้ย นะครับผม อันดับแรก ผมจะพาไป วัดหลวงพ่อนะ วัดหลวงพ่อเป็น วัด ศาลเจ้า ขี้ไก่ปู่ล้นด้วยไก่ เอ้ยไม่ใช่ครับ ผมจะพาไปไหว้ ว่าน่าจะได้ยิงกันแล้วนะโอ้อะไรเนี่ย โอ้อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยโอ้มานอนทำไมเนี่ย โอ้ให้ตายเถอะ อ้าวเป๊ปซี่ขี้ไก่ปูโอ้ ผมเป็นคนที่ขับรถได้เก่งมากเลยนะในเกมออนไลน์ พูดตรงๆนะ รถผมไม่เป็นอะไรอ้าว กำลังคุยเลยว่ารถผมไม่เป็นอะไรอ้าวมันตามมาทำไมเนี่ย โอ้ มายิงวัวสิโอ้ฝันไปเถอะกูน่ะระดับโลกนี่ครับวัดหลวงพ่อต้องมาสนามบิน มามันจะมีสนามบินใช่ไหมครับ เราก็เข้าไปเลยครับมันจะมีศาลเจ้า ขี้ไก่ปูล้นด้วยไก่อยู่ครับนี่ครับเราก็ ขี่รถเข้าไปเลยไม่มีอะไรมากครับเพราะ เข้าวัดเขาต้องเข้าอย่างนี้ก็เข้าปกติไม่ได้หรอกเกมนี้ มาสวนมนต์เลย โอ้อะไรเนี่ยได้ตังค์แค่นี้เอง โอ้ นะครับผมจะขับรถออกไปแล้ว ก็ ไม่มีอะไรทำอ่ะก็จะไปปล้นธนาคารเลยทีเดียว มันสามารถปล้นธนาคารได้นะครับเกมนี้ กับปล้น เซเว่นได้แต่เซเว่นเนี่ยผมไม่แนะนำนะ มันได้ตังค์น้อยแต่ว่า ก็ วินาทีก็เท่ากับ ปล้นธนาคารนั่นแหละเดี๋ยว ไปปล้นธนาคารเลยธนาคารจะอยู่ใกล้ๆกับโรงพักนะครับ ปล้นปุ๊บตำรวจมาปุ๊บโดนจับปั๊บเข้าคุกปุ๊บโอ้โห ไอสัตว์เอ้ยผมละมึนตึบเลยครับ โอ้น้ำมันเหลือ 9% ครับเราต้องไปแวะเติมน้ำมันสักหน่อยนะครับนี่ครับ ปั๊มน้ำมันแล้วก็เติมน้ำมันสักหน่อยที่เติมน้ำมันเติมไงครับกด FILL นะครับผม หรือว่าฟิลเนี่ยครับมันก็จะขึ้นมาให้รอสักนิดหนึ่งให้มันเติมน้ำมันหน่อย คุณเติมน้ำมันเต็มถังแล้วราคา0 บาทก็เขาจะแจกน้ำมันฟรีนะเซิร์ฟนี้ เขากลัวลูกนี่เสียตังค์บ่อย ว่าน้ำมันยิ่งแพงอ้าว โอ้ชนผมทำไมครับ โอ้จะมาปล้นเหมือนกันเลยเนี่ยนี่ครับธนาคารครับธนาคารเราไม่สนครับเราไล่ไปก่อน เพราะว่ามันน่าจะกลับมาแน่นอนเลย น่าจะมายิงผม ผมถือปืนกวนตีนเขาสักขนาดนั้น โอ้โอ้มันมาปุ้นกัญชาเลยเนี่ย โอ้เอ้ายิงกูด้วยยิงกูด้วยโอ้ประเด็น ยิงกูเฉยไอ้เหี้ยนี่ไงยิงคืนเลยไงแต่ทำไมไอ้เหี้ย แม่งลุมไงครับ คนประเภทนี้ไม่น่าเกิดมาเป็นคนเลย แม่งลุมไอ้สัตว์ เจอกูตัวตัวรับรอง กูแพ้มึงไอ้สัตว์เอ้ย น่าพูดเลย ผมเปลี่ยนจากการปล้นธนาคารเป็นปล้นเซเว่นดีกว่าว่าธนาคารแม่งคนคุมครับ คนคุมธนาคาร เฮ้ยเฮียคนคุมแก๊งกูมีอ้าวเฮียไปทางไหนเลยเนี่ย ตายหาเลยเนี่ยโอ้โหไอ้สัตว์เอ้ย ก็อย่างนี้แหละครับคนไทย หัวใจส้นตีนครับ เฮ้ยเฮ้ยว่าไง น่าว่าไอ้พวกนอกอย่าโดนเรารอดูแล้วกัน ได้เลยเฮ้ยไอ้สัตว์ยังไงใครอยู่ทางนี้กูจำได้มันมีตัวเดียวเราต้องมาสวยตูดมัน เฮ้ยมันเลือดเหลือน้อยด้วยไงประเด็นนี่ไงอุ้ย ไม่ตาย มันกลับเข้าไปพระราชวังแล้ว ใช่พระราชวังหรือเปล่าอุ้ยผมเกือบตายนะเนี่ย ต้องกลับไปเติมเลือดสักหน่อย กดตัวเฮดนะครับเพื่อเอาปืน ต้องอยู่ในแก๊งเท่านั้นถ้าอยู่นอกแก๊งเอาไม่ได้นะโอ้สื่อๆซะ ออกไปผมจะวิ่งแบบ4x100โอ้ระเบิดโอ้ โอ้มันจะมาฆ่านี่อันนี้ก็ตายแล้วครับเราก็วิ่งแล้วครับโอ้เพื่อนมันตามมาไหมครับเราต้องวีคออย่างด่วนครับงั้นโดนยิงตายเอื้อตายครับโอ้ผมว่าผมพิมพ์ช้าไปนะไม่พิมพ์ช้ามันก็เร็วเกินไปไอ้นั่นสัตว์เอ้ยผมว่านะผม ไปนี่ดีกว่า ปล้นเซเว่นเร็วๆดีกว่า โอ้รถคันสีขาวเนี่ยขับได้นะครับแต่ขับไม่ได้ครับเพราะว่าแม่งเอ้ยมันขึ้นอยู่ตรงรถครับที่มันยังไงครับมันตามผมมาแล้วโอ้โหครับโอ้โหกระทืบผมลงมาผมเนี่ยเลยนั่นไงไอ้สัตว์เอ้ยคนไทยหัวใจอัปปีโอ้ แก๊งมันใหญ่ครับพวกนี้แก๊งมาเฟียชื่อแก๊งมันก็โหดแล้ว แก๊งผมอะไรครับ แก๊งสายเขียวโอ้โหอย่างคนดูดยา เอ้าไอ้นี่ โอ้มันนี่นะครับเนี่ยเอ้าผมตายคารถเลยผมว่าผมไม่ได้ไปปล้นแล้วมั้งเนี่ย จะได้ปล้นไหมเนี่ยโอ้โหผมอยากออกจากแก๊งนี้มากเลยผมออกจากแก๊งนี้ดีกว่า แล้วไปเข้าแก๊งอื่นเลย ง่ายกว่า เข้าแก๊งอื่นที่มันไม่อัปปีเท่าแก๊งนี้ผมจะเข้าแก๊ง แก๊งม่วงนะผมเป็นไอ้แห้งครับไอ้แห้ง โอ้มันไม่ได้นะเนี่ยมัน อะไรเนี่ยโอ้ มันมา แย่งรถผมแถมยังจะให้ผมขึ้นรถกับมัน เป็นคนที่เร็วซ้ำอ่ะ มันขอไถ่โทษแค่นี้ มันไม่ได้นะ นี่ครับรถมอเตอร์ไซค์คู่ใจหัวใจวัยรุ่นนะ ไม่ใช่มอเตอร์ไซค์เขาเรียกว่ารถบุกเบิกรถวิบาก เดี๋ยวผมพาไปปล้นเซเว่นเลย แล้วก็ จบเลยนะพูดตรงๆเซเว่นมันเซเว่นที่ลึกลับที่สุดเซเว่นบนตึกครับ ในลองมันบุญแล้วเซเว่น สามารถเปลี่ยน skin ได้นะแต่ผมไม่เปลี่ยนหรอก ขี้เกียจ เปลี่ยนตังค์ เซเว่นบนตึกก็หาง่ายครับ มาที่ตรงนี้ก็ตรงไปเลยครับ มันจะมีม่องโดดโนนอยู่ครับ ไม่ต้องห่วง มันจะเป็นม่องโดดโนนสุดเฟี้ยว นะ นี่ม่องโดดโนนเนี่ย มาถึงแล้วก็โดดโนนเลยฟุบเนี่ยอะไรเงี้ยอะไรเงี้ย อุ้ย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  ไอ้เหี้ย โอ้โอ้ยิงกูด้วยไอ้สัตว์เอ้ย ยิงผมทำไมผมเป็นคนดี ก็จะไปแล้ว โอ้โห ปล้นตรงไหนก็ไม่ได้ครับ ปล้นตรงนี้แหละ ผมจะขึ้นไปตรงนี้มันมีทางไป แล้วก็ผมก็จะปล้นเลย พิมพ์งี้นะครับ นี่ ล็อบ24นี่แล้วก็จะปล้น เราก็ได้เงินมาเท่าไหร่ ได้มาไม่เท่าไหร่หรอก เอ้า อะไรเนี่ยเงินลดได้ไง ก็จะไปไอ้นี่เลย ก็หนีไปเรื่อยครับหนีจน วิ่งข้างบนหมดนะ เดี๋ยววี่หมดเดี๋ยวผมตัดต่อมาเลยกันโอ้ไม่ดีกว่าผมจะเข้าไป ใน สถานีตำรวจเลย ว่าที่นั่นน่าจะไม่มีตำรวจ น่าจะใช่นะผมเข้าไปแล้วก็รอ แล้วก็เจอกัน ก็เจอกันนะเดี๋ยวมาใหม่ เดี๋ยวผมจะซ่อนไว้ตรงนี้ไม่น่าจะมีใครมานะ ครับผม เดี๋ยวเจอกันตอนวิหายครับ ครับผม สวัสดีครับมันก็วิหมดไปแล้วนะครับผม ตอนนี้ผมก็ได้มาอยู่ที่ โล่งแจ้งที่ไม่มีผู้คนอาศัยอยู่นะครับ ผมหนีหายมาจากเมือง ไม่มีน่าจะไม่มีใครมายิงผมนะโอ้โห อ้าว เฮ้ยครับมีคนครับ ให้ผมยิงคนนี้ก่อนครับแล้วค่อยลากันไปก่อนนะ เอามันหนีผมไปแล้วเฮ้ยไอเหลืองครับ สายเหลืองครับสายเหลือง เอาติด2ดาว3ดาวด้วย ยิงสิครับรออะไรครับ โอ้ โหครับมันไปแล้วครับ โอ้ part นี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดี ครับ แจ๊ะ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  ครับผม